อันนี้โลกแตกยังไม่พอค่ะ ถ้าใครดูจริงๆ ทุกคนจะบอกว่าน้องแซบเพลงมันเลิศทุกอย่างมาก แขจะใช้คำหนึ่ง แขบอกว่า เอ็ม วี เนี้ยมันไม่ใช่ไทยจ๋า แต่มันคือไทยเจ๋ง แขจะเรียกว่าอันนี้เป็นสม เอ็ม วี ตัวนี้เป็นสมบัติของชาตินะฮะ แล้วก็น้องเนี่ยก็คือสมบัติของชาติเหมือนกัน จริงๆเรารู้ว่าน้องอยู่สูงมาก อยู่ไกลมาก น้องจะไปฮอลลีวูดเต็มตัวก็ได้ สุดท้ายน้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นรากเหง้าของน้องเองอะเพลง Rockstar เวอร์ชั่นที่แบบว่าทะยานฟ้า เฮ้ย มันได้ขนาดนี้เหรอ ปกติเราเจอก็จะแบบ โอ้ยพี่สวัสดีค่ะ เอ้ยพูดคุยแต่อันนี้คือแบบเขาเรียกว่าร่างทองอะเออ มันสะใจอ่ะ เออ มันเขาเรียกเป็นของแสลงกระเทยเนาะ ลิซ่าร่างทองมาปุ๊บกระเทยคือแบบ
เมื่อเช้าเจ็ดโมงเช้าทำโลกแตกค่ะ
ไปเออ
ค่ะ อันนี้โลกแตกยังไม่พอค่ะ ถ้าใครดูจริงๆ ทุกคนจะบอกว่าน้องแซบเพลงมันเลิศทุกอย่างมาก แขจะใช้คำหนึ่ง แขบอกว่า เอ็ม วี เนี้ยมันไม่ใช่ไทยจ๋า แต่มันคือไทยเจ๋ง เจ๋งคืออะไรด้วยสถานที่ทุกอย่างทีมงานแดนเซอร์ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นน้องๆ trans แอล จี บี ที คิว เอ พลัส บวก ทุกอย่างที่อยู่ในนั้นก็คือ แขก็เขียนไปในอินสตาแกรมว่าน้องเนี่ย คือสามารถ represent ไทย ปกติเราจะเห็นว่าเอาคนไปรำนู่นนี่นั่นถ่ายทะเลสวยแต่น้องเนี่ยฮะถ้าจะเป็นคนแรกๆเลยฮะที่ represent Thailand โดยการเป็น artist เออแบบเต็มตัวเลยเลยทำให้แขจะเรียกว่าอันนี้เป็นสม เอ็ม วี ตัวนี้เป็นสมบัติของชาตินะฮะแล้วก็น้องเนี่ยก็คือสมบัติของชาติเหมือนกัน แล้วก็อยากขอบคุณน้องด้วยที่ไม่จริงๆเรารู้ว่าน้องอยู่สูงมากอยู่ไกลมาก น้องจะไปฮอลลีวูดเต็มตัวก็ได้ สุดท้ายน้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นรากเหง้าของน้องเองอะเป็นตัวอย่างที่ดีต่อ ไม่ใช่แค่ว่า New Generation ต่อนักแสดงทุกคนต่อแบบว่านักศิลปินทุกคนอะน้องน้องน้องทำได้สุดยอดมากฮะแล้วสำหรับ เอ็ม วี ตัวเนี้ยแขบอกเลยนะฮะคุณเห็น เอ็ม วี คุณว่าเจ๋งแล้ว แต่คุณลองนึกจินตนาการดูฮะแขเพิ่งมีไปบอกเพื่อนน้อง จริงๆแล้วเพลงเนี้ยถ้าเล่นดนตรีสดแล้วน้องไลฟ์สดแล้วน้องเต้นเต็มเพลง เราจะได้เห็น เอ็ม วี นะฮะเออเราจะเรียกว่าเราจะได้เห็นภาพเพลง Rockstar เวอร์ชั่นที่แบบว่าทะยานฟ้าแขเชื่อแบบนั้นครับ
แขรู้สึกยังไงกับการที่แฟนๆของน้องค่อยๆ support น้องช่วยกันแชร์จน Facebook คิดว่าเป็นสแปมล็อกกันทุกคนโดนล็อกกันทุกคนเลย
เอาจริงๆแขว่าสิ่งนี้แหละฮะคือสิ่งน้องเนี่ยเขาทำตามฝันของเขาแล้วเรารู้ว่าน้องเขาให้อะไรเราบ้างจาก เอ็ม วี เพลงนี้แล้วน้องเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยกับพวกสแปมพวกนี้ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวจะมีพวกเราเนี่ยฮะที่คอยทำเองแต่ถามว่าพวกเราทำเพราะอะไรเพราะด้วยความที่แบบว่าความ thank you ที่แบบสำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้แล้วก็ขอบคุณลิซ่าแล้วเรารักลิซ่าจริงๆแล้วเราอยากติดตามแล้วเราเป็นแฟนคลับของน้องจริงๆครับ เออเอา
ที่เคยได้สัมผัสกับน้องมา
เอาจริงๆอ่ะเราเห็นความเก่งความทึ่งละ แล้วเราก็ ก็ไม่คิดว่ามันแบบเฮ้ยมันได้ขนาดนี้เหรอ ปกติเราเจอก็จะแบบโอ้ยพี่สวัสดีค่ะเอ้ยพูดคุยแต่อันนี้คือแบบ เขาเรียกว่าร่างทองอ่ะ เออมันสะใจอ่ะ เออมันเขาเรียกเป็นของแสลงกระเทยเนาะลิซ่าร่างทองมาปุ๊บกระเทยคือแบบ เออเข้าใจเลยแล้วเชื่อไหมว่าตอนเนี้ย กระเทยไม่อยากไปไหนเลยกระเทยอยากไปแต่เยาวราชเออแล้วเราเชื่อว่าหลายคนจะไปแต่เยาวราชเลยทีเดียวค่ะ
เพราะเขาบอกว่ากลายเป็นลูกสาวของแม่แม่ แอล จี ไปแล้ว
ใช่มันอย่าเรียกว่าลูกสาวเรียกว่าของแสลงกระเทยก็ได้ลิซ่ามาคือทุกคนจะหยุด อ่าทุกคนจะนั่งทุกคนจะเงียบเลยทุกคนพร้อมปูพรมให้ ก็ต้องยอมรับเลยว่า ตอนนี้ก็ที่หนึ่งจะเรียกว่าที่หนึ่งก็คือที่หนึ่งอะตอนนี้ก็คือที่หนึ่งเลยครับ
มา อ่า
ครับ
cover cover ของแขมาเมื่อไหร่ดี
เออ
เป็นคนแก่ช้าฮะถ้าเต้นเพราะว่าไม่ค่อยรู้ซ้ายรู้ขวาเท่าไหร่ อันนี้อาจจะต้องรออาจจะใช้เวลาเดือนถึงสองเดือนคนดูไม่ต้องรีบครับเพราะว่าแขไม่รีบเลยครับ
แต่ costume costume นี่แพ้คุณปิงปองเขานะเขาแบบชั่วโมงเดียว
ฮะ อ๋อให้แพ้ไปเลยครับไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้รีบ
เอาให้เป๊ะเราเอาให้เป๊ะ
<laughs> ไม่เร่งตัวเองแต่ว่า
รองานคุณภาพ
เดี๋ยวมาแน่นอนเออมาแน่นอน
ต้องใหญ่กว่าไหมคะ
คะ
แต่ว่าต้องใหญ่กว่าคุณปิงปองไหมคะ
อาจจะปิดเยาวราชไหมคะ
ปิดเยาวราชแทนเลย
คะ
ปิดเยาวราชถ่ายเลยไหมคะ
ได้เลย
ปิดเยาวราชมันเบาไป เอาว่าเราปิดประเทศไทยไปเลยดีกว่า ทุกอย่างต้องหยุดเพราะว่าฉันจะถ่าย เอ็ม วี เออ
อ่ะสุดท้ายอยากให้กำลังใจน้องยังไงบ้างเพราะว่ามันออกมามันมีทั้งสองด้านพี่แขก
เอาจริงๆ
ทั้งทั้งตกทั้งบวก
แขเชื่อว่าน้องรู้ตัวเองดีที่สุดว่าน้องทำอะไร แล้วน้องกำลังทำตามฝันอยู่ แล้วไม่ว่าอะไรก็ตามที่น้องทำแล้วมีความสุข ให้น้องทำไปเลยฮะ เพราะว่าเรามีคนไทยเนี่ยเจ็ดสิบกว่าล้านเนี่ยที่ยังคอย support น้องเสมอ แฟนคลับทั่วโลกยังคอย support น้องเสมอ เพราะแขเชื่อว่าอะไรที่เป็นด้านลบอ่ะ มันแค่ศูนย์จุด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 เปอร์เซ็นต์เอง มันไม่ได้เยอะครับผม เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจน้องกันครับ เข้าไปดู เอ็ม วี เพลงนี้ฮะ ไม่ต้องไปดูด ไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้น เข้าไปดู original ตอบแทนน้องด้วยสิ่งนี้ดีกว่า แขว่าอันนี้คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดครับ
พี่แขกนิดนึงเพราะว่าหลายคนชื่นชมว่าน้องเหมือนน้องสนับสนุน แอล จี บี ที มากขึ้นเพราะว่าเลือกที่จะปล่อยในเดือนนี้ด้วยแล้วก็เลือกที่จะใช้ภาพในการสื่อสารออกมาด้วยเขาบอกว่าเป็นการตอบรับที่ดีมาก
ฮะ เอาจริงๆก็ น้องอ่ะจริงๆอ่ะน้องเป็นคนใส่ใจรายละเอียดทุกๆอย่าง ตั้งแต่ เอ็ม วี แรกลาลิสาละที่น้องอยากใส่ความเป็นไทย แต่ตอนนั้นน้องอาจจะได้ไม่สุดด้วยข้อจำกัดอะไรต่างๆ แต่พอวันหนึ่งน้องได้จัดการเรื่องตัวนี้ด้วยตัวเอง น้องใส่ทุกอย่างไปหมดเลยพี่ ซึ่งภาพที่ออกมาแขถึงบอกว่าสิ่งที่น้องทำออกมา มันไม่ใช่ไทยจ๋าแต่มันคือไทยเจ๋งครับ
พี่แขคะในฐานะที่พี่แขเนี่ยใกล้ชิดกับน้องมากๆอยากให้เล่า หน่อยได้ไหมคะว่าน้องเนี่ย มีความน่ารักมาก
เอาจริงๆเราไม่ได้ใกล้ชิดอะไรกับน้องเลย เราเรียกว่าเรามีโอกาสได้เจอดีกว่า น้องนะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน น้องเป็นคนที่แบบใส่ใจคนรอบข้าง น้องเป็นคนที่น่ารักมากเลย แล้วเชื่อไหมพอเราไปเจออะ วันหนึ่งพอเราได้เจอแบบส่วนตัวเหมือนงานวันเกิดอะ เราลืมภาพแบบว่าความเป็นศิลปินเกาหลีตอนน้องทำงานออกไปเลยคือ น้องเป็นคนน่ารักจริงๆ แล้วเชื่อไหมตราบใดที่เป็นคนไทยแล้วทักทายน้องไม่ว่าจะอยู่ที่ Paris Fashion Week หรืออะไรต่างๆ แล้วตะโกนไปว่าสวัสดีค่ะ น้องเขาจะ reaction เสมอ เขาน่ารักแบบนี้เสมอครับ
ขออีกเรื่องค่ะ
ฮะ ค่ะ
น้องสาวน้องสาวใช่แหละ
สาวน้องสาวจี
ก็ ก็เดี๋ยวต้องไปปราบแล้วฮะ ก็ไม่ไม่คิดว่าน่าจะมีใครปราบได้ก็น่าจะเป็นแขกคนเดียวเท่านั้นแหละ
เดียวเท่านั้น
น่าจะรู้ใจที่สุดแล้วตอนนี้ แต่มีแอบนัดนะ แบบว่าว่าอยากเจอ เออยังไม่อยากเจอ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเจอกัน แล้วเจอแล้วเราจะไปทำอะไรกัน ก็ฝากติดตามนะฮะ ความแบบว่าขิงก็ราข่าก็แรงของเราทั้งคู่ด้วย
กลายเป็นว่าตอนเนี้ยแบบตัวติดเรามากติดแบบเวลาแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ไม่เราก็ชอบแซวแหละ เหมือนแบบแต่งตัวโชว์หน่อยแล้วก็จะแบบไม้เรียวอยู่ไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ตามสไตล์เขาเขาทันเราก็จะบอกเฮ้ยหึงเหรอ
อ่า
แบบเออหึง แล้วเราก็จะบอกหึงทำไมไม่ใช่แฟนปะอ่า ก็จะเป็นประมาณนั้นก็หยอกล้อ
เหมือนการเป็น รายการจะจะพลิกวงการเหรอ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ใครที่อยากจีบชาเลตต้องผ่านแขไปก่อน เพราะแขห่วงน้องสาวคนนี้มากเออบอกไว้แค่นี้เลย
แต่เคมีของเราสองคนคือได้มากเลยนะเวลากอดโต้หรือว่าเล่นอะไรกันเนี่ย
เอาเรียกว่าตีกันแล้วเข้าคอดีกว่า
เออเออใช่สิแล้วก่อนใช่ใช่คำนี้ใช่คำนี้
<laughs> เออตีกันแล้วถูกคอ ตีกันแล้วถูกคอแล้วแม่น้องโอเคแม่ชอบแม่
เอ อ
enjoy
แม่ไว้ใจแล้ว
แม่ไว้ใจแม่ไว้ใจ เคยมีบอกแม่อยู่ว่าแม่เดี๋ยวพอน้องโตก่อนพอน้องไปเที่ยวนะ กลางคืนอย่างเงี้ย แบบพาน้องไปเรียนรู้แม่บอกโอเค แม่บอกแขแม่ไว้ใจ แม่พูดคำนี้ออกมาแขก็
เราเลือกถูกคนด้วยนะ
ใช่เลือกถูกคนด้วย ซึ่งพอไปยังไงชาเลตกลับบ้านก่อนอยู่แล้วเพราะแขทิ้งอยู่แล้ว <laughs> อ่ะเอาไปกับผู้ชายค่ะ
เอา
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่เกิดนิด
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ